สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ พาชมรถเข้าใหม่ แต่ว่าคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถที่ตั้งวางขายอยู่ที่สาขา 2 ของบริษัทเพชรยนต์ พามารับชมกันค่ะ ใครที่กำลังติดตามน้ำหนึ่งอยู่นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งด้วยนะคะ พี่จะได้ไม่พลาดรถสวยๆไม่ว่าจะเป็นรถเข้าใหม่หรือว่ารถที่พามาอัปเดตนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สาขา 2 ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ อยู่เสรีไทย 95 ที่ติดถนนนะคะ ใครที่แบบว่าผ่านไปผ่านมาอยากแวะสาขาเพชรยนต์สาขานี้ก็สามารถแวะมาได้นะคะ และโทรอย่าลืมโทรมาหาน้ำหนึ่งนะ ให้น้ำหนึ่งมาดูแลนะคะ ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถวิ่งไปวิ่งมาเนาะใครที่แบบมองหารถเก๋งมือสองนะคะ หรือว่ารถกระบะรู้สึกว่าตรงนี้จะมีรถกระบะคันนึงแล้วก็รถครอบครัวนะคะ รวมไปถึงรถแนว crossover นะคะ SUV ก็ยังมีอยู่บ้างนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลย เดี๋ยววันนี้น้ำหนึ่งจะพามาอัปเดต พามาดูกันว่าสาขา 2 มีรถอะไรมาตั้งโชว์กันบ้างเขาจะสลับกันไปนะจะสลับกันเอารถจากสาขาฝั่งสาขา 1 เข้ามาสาขา 2 ด้วยนะคะ ก็มาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันนะคะอ่ะเดี๋ยวพามาดูคันแรกตรงนี้ค่ะนะคะ คันแรกตรงนี้ที่อยู่สาขา 2 จะเป็นตัว Honda Accord 2.0 Hybrid 869,000 ปี 2019 คันนี้เลขทะเบียนนี้ไมล์ 95,000 โลอยู่ตรงนี้ ทะเบียน 713 อยู่สาขา 2 ค่ะ พี่ๆค่ะ บางทีนะคะ บางท่านนะคะ ไปที่สำนักงานใหญ่สาขา1ถ้า ตรงนั้นไม่มีรถก็เขาจะข้ามพามาดูฝั่งนี้ คันนี้ 869,000 869,000 ที่จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15,000 พี่ๆค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 15,000 ใครที่กำลังมองหา Accord ไมล์น้อยด้วย ถือว่าไมล์น้อยมากนะคะ สภาพพูดถึงจะบอกว่าสภาพตัวรถเรารับประกันโครงสร้างตัวรถอ่ะคันนี้เปิดดูด้านในไม่ได้ไม่เป็นไร เราดูสภาพตัวรถนะคะ ดูในเรื่องของระบบไฟฟ้าภายในนะคะ แล้วก็ระบบเครื่องเกียร์ ตัวเครื่องตัวถัง อันนี้ปี 2019 869,000 เป็นตัว 2.0 เป็นตัวไฮบริด เป็นตัวไฮบริดนะคะ เป็นตัวรองท็อปค่ะ ยังไม่ใช่เป็นตัวไฮบริดเทคเนาะ แล้วก็มาดูนะคะ Honda Civic กันค่ะ พามาดู Accord แล้วมาดู Honda Civic จอดตรงนี้อยู่ 2 คัน Civic อยู่ฝั่งสาขา 2 2 คันนะคะ มีตัว E แล้วก็ตัว EL ค่ะนะคะ มีสีดำแล้วก็สีเทาดำค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวสีเทาดำน่าจะเป็นตัว EL คันนี้ราคาอยู่ที่ 559,000 ปี 2019 ไมล์130,000ถือว่าระยะทางเหมาะสมปี 2018 ตัว EL ตัวท็อป 559,000 และคันสีดำตัวนี้นะคะ 549,000 เป็นตัว E แต่ว่าคันนี้ไม่อยู่ที่ อ๋อ นี่ได้ปี 20 ถ้าเอาความคุ้มค่านะตัว EL น่าจะคุ้มกว่าเป็นตัวท็อป 559 แต่ว่าคันนี้ไมล์120,000สีดำแต่ว่าเป็นปี 20 ตัว E ก็อยู่ที่ตัดสินใจเลือกถ้าใครอยากได้ตัว E ก็ได้หรือว่าเป็นตัว EL ก็ได้นะคะ แต่ถ้าความคุ้มค่าตัว EL ได้ปี 19 นะคะ แต่ว่าไมล์130,000ได้ตัวท็อปอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัว Camry อ๋อไม่ใช่ Camry ดี Altis นะคะ เป็นตัว Toyota Corolla Altis จะมีทั้งตัวเครื่องยนต์เบนซิน แล้วก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริด ถ้าเป็น Altis Hybrid จอดอยู่ตรงนี้สีบรอนซ์เงิน 1 คัน ตรงนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 539,000 จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 นะคะ อันนี้ปี 2019 ปี 2019 นี่ค่ะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัว 1.6T 479,000 คันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน เป็นเบนซินล้วน มาดูกันต่อ อันนี้จะเป็นตัว Toyota a t i v นะคะ เป็นตัว Yaris a t i v อันนี้ได้เป็นสีดำ คันนี้ติดคิ้วกันสาดมีตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 3 499,000 ไมล์38,000 โล เป็นตัว Smart เป็นตัวกลาง สีดำกับ Yaris Ativ นะคะ อันนี้ Yaris Ativ มีตั้งอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว CHR เป็นตัว Hybrid 589,000 เป็นตัว High ตัวท็อปปี 19 ตัว High ปี 19 ตัวท็อปสุดอยู่ตรงนี้ 1 คัน แล้วก็มี Fortuner ค่ะ มี Fortuner แล้วมี Mu X นะคะ Fortuner สีดำมาตั้งอยู่ตรงนี้ 1 คัน Fortuner คันนี้นะคะ ที่ตั้งอยู่สาขา 2 ราคา 849,000 2.4V ปี 2018 พี่ขาแคปหน้าจอได้นะ แคปหน้าจอได้เลย นี่ ป้ายทะเบียน 608 สนใจคันนี้ก็ทักมาได้หรือว่าจะเป็นตัว HRV 1.8 EL 579,000 ปี 20 สีเทา สีเทาดำนะคะ คันนี้สีเทาดำ ราคา 579,000 1.8 EL ปี 20 ไมล์160,000เป็นรถแนว crossover เป็นรถ 5 ที่นั่ง เครื่อง1,800นะคะ ก็ถ้าใครอยากได้เครื่อง1,800ของ Honda ที่เป็นตัวแนว crossover เป็น hatchback ยกสูงขึ้นมา ก็ต้องเป็นตัว Honda CHR นะคะ เออไม่ใช่ <laughs> นั่นมัน Toyota CHR Honda HRV ตายแล้ว Toyota CHR Honda จะเป็น Honda HRV เมื่อกี้เราไปดู HRV มาเนาะก็เลยติดปาก ขอประทานอภัยค่ะพี่ขา มันจะเป็น Honda HRV นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากได้รถเก๋งซีดาน4ประตูต้องเป็น Honda Civic ลูกค้าก็เริ่มงงไปด้วยพี่ๆที่ฟังน้ำหนึ่ง ตัวนี้ค่ะเป็น Nissan Navara Black Edition นะคะ Black Edition ก็น่าจะเป็นตัว 2.5 แหละนะตัว 2.5 ตัวนี้ 389,000 ปี 20 แล้วมันจะมีตัว Navara Caliber นะคะ เข้ามากันเยอะเลย เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นแคปอันนั้นก็ 389,000 เหมือนกันนะก็ถ้าใครสนใจที่เป็นตัว Caliber ที่ไม่ได้มีลวดลายแบบ Black Edition ก็ 389,000 ค่ะทักหาน้ำหนึ่งได้ และส่วนคันนี้ก็จะเป็น Mu X ค่ะพี่ขา Mu X รู้สึกว่าทะเบียนนี้เข้ามาจอดตรงนี้นะคะ Mu X ก็เป็นปี 2018 นะคะ ที่เข้ามาเป็นล็อตประมาณเกือบ 30 คันเลยนะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 679,000 อ๋อ ไม่แสนนิดๆ ปี 2018 Mu X คันนี้ทะเบียนนี้นะคะ อ่ะ ตั้งอยู่ด้านหน้า อยู่สาขา 2 แล้วก็มี CRV นะคะ มี CRV คันนี้ราคาอยู่ที่ 839,000 ปี 21 ไมล์100,000 กับอีก 1,000 โล 839,000 เป็นตัว Honda CRV ใครสนใจ Honda CRV สีเทาดำ พี่ขาห้ามพลาดเลยนะ ก็สามารถแคปหน้าจอนะ ทะเบียน 2155 คันนี้เข้ามาสอบถามได้ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะคะ 2.4E นะ เป็นโฉม Minor Change ปี 21 ปี 21 เดี๋ยวมาดูภายในสักนิดหนึ่งไหม มาดูภายในสักนิดหนึ่ง นี่ค่ะ ภายในนะคะ พวงมาลัยฟังก์ชันซ้ายขวาเบาะเขาจะแบบว่าเป็นแบบดูแบบไม่เหมือนใครนะคะเบาะจะแบบแตกต่างมากเลยนะของตัว Honda CRV ตัวที่เป็น CRV เนี่ยเบาะเขาจะได้ทรงนี้มาเลยนะคะ ดูความแตกต่างแล้วก็คอนโซลด้านหน้าค่ะ ได้เป็นปุ่ม push start พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวานะคะ เบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าสนใจก็ทักแคปหน้าจอมาได้เลย นอกจากนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Altis นะคะ 539,000 ปี 20 เป็นตัว 1.8 ไฮบริดตัวมิด เป็นสีเทาอมฟ้านะคะ เป็นสีเทาอมฟ้าใครสนใจ Altis Hybrid ก็ห้ามพลาดนะคะ สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้ รวมไปถึงกับตัว Toyota Yaris ตัว X Urban ค่ะ ตัวนี้จะมีความสูงกว่า Yaris ธรรมดานะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตัว X Urban ตัวนี้นะเป็นตัว 2.1.2 Sport Premium 479,000 นะคะ ปี 22 ไมล์ 66,000 โล ตัวรถสีขาวมุกหลังคาสีดำเป็นรุ่น X Urban ของ Yaris นะคะ มาดูภายในนิดนึงนะ แตกต่างกับยาริสนะ เพราะว่าเขาจะได้เหมือนตัวลวดลายที่เป็นตัว X นะคะ เป็นตัวแบบ X elbow นี่ค่ะ สนใจก็ทักมาได้เลยคันนี้ 479,000 ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต้นๆแล้ว นอกจากนี้ตรงนี้ก็จะเป็นพวก Toyota นะคะ พวก Toyota Entry ตัวเริ่มต้นดูจากล้อได้เป็นล้อกระทะ พวกนี้น่าจะอยู่ที่ 329,000 นะคะ ปี 19 ค่ะ 329,000 ใครที่สนใจนะคะ รวมไปถึง Accord อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคัน แล้วก็ Camry มาดู Camry กันบ้างดีกว่า ยังไม่ได้ดู Camry เลย Toyota Camry 2.5 Hybrid 839,000 ปี 2019 คันนี้ราคาอยู่ที่ 839,000 ค่ะ ไมล์130,000กับเป็น Toyota Camry Hybrid Hybrid จะมีสัญลักษณ์ตรงโลโก้ที่เป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นพวก Yaris Sport นะคะตัวนี้เป็นตัว Mid เพราะว่าดูไฟด้านหน้า ไม่ได้เป็นโฉม minor change นะคะถ้าเป็น change ก็จะอีกราคาหนึ่งนะ ไฟหน้าจะเป็นแบบ LED นะคะ มาดูด้านหลังสักนิดนึงค่ะ ด้านหลังว้าวโฉมนี้จะบอกว่าโฉมนี้มีเข้ามาใหม่คันหนึ่งมีเข้ามาใหม่คันหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ 479,000 จะอยู่ประมาณนี้ปี 17 จะมีคันหนึ่งนะเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ว่าคันนี้เป็นปีอะไรดูก่อน คันนี้ปี 17 เหมือนกันนี่ 519 2.0G ไมล์114,000 โลอันนี้ไมล์น้อยหน่อยนะคะ ถือว่าไมล์ระยะทางเหมาะสมนะคะ แล้วก็จะเป็นตัว Almera 1.0 ตัวนี้จะเป็นตัว V นะคะ 399,000 ปี 22 อันนี้อาจจะเป็นโฉมที่เป็นก่อนหน้านี้จะมีโฉมใหม่กว่านี้อีกหน้าหนึ่ง แล้วก็จะมี Vios ค่ะ Vios แล้วก็ Yaris นะคะ มาดู Yaris คันนี้ คันสุดท้าย คันนี้ราคาอยู่ที่ 549,000 ผ่อนอยู่ที่ 9,500 พี่ค่ะ เป็นโฉมปี 2023 ใครสนใจนะคะ รถในนี้นะพี่ๆขาเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะนะคะจะบอกว่ารถทุกคันเรามีการรับประกันในส่วนของโครงสร้างตัวเครื่องตัวถังตัวรถ หากนำรถออกไปเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ เรามีสัญญานะคะ ในใบวางมัดจำเวลาออกรถไปเรามีสัญญาตรงนั้นนะคะ และถ้าใครสนใจอยากเข้ามาดูสภาพรถเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้เลย ทิ้งเบอร์โทรไว้ก็ได้ค่ะนะคะ อยู่ต่างจังหวัดอีสานเหนือใต้ไม่สะดวกมาเดี๋ยวน้ำหนึ่งมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ส่งรถสไลด์ให้ด้วย สนใจยังไงเพียงแค่คุณโทรหาน้ำหนึ่ง 0961984963 เท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ